สวัสดีคะ่ะน้องๆพี่สายนะคะจากจิราติวเตอร์ค่ะวันนี้นะคะพี่สายจะมาให้คําตอบไขข้อสงสัยที่น้องๆเนี่ยหลายๆคนถามกันเข้ามาเกี่ยวกับสอบ GED ค่ะคลิปนี้มีคําตอบแน่นอนค่ะ หลายๆคนนะคะที่เลือกที่จะมาสอบ GED เนี่ยเพราะว่าต้องการที่จะได้วุฒิมัธี่ศึกษาปีที่6นะคะอย่างรวดเร็วเพื่อเป็นการประหยัดเวลาแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะวุฒิ GED เนี่ยสามารถที่จะยื่นสมัครเข้ามาหาวิทยาลัยทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศได้ด้วยค่ะถือว่าเป็นที่ยอมรับในระดับสากลค่ะ สำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่ยังรู้สึกว่าอยากจะไปสอบ GED แล้วยังไม่มั่นใจนะคะที่จุฬาจิตเตอร์ของเรามีคอร์สให้เลือกถึง3แบบด้วยกันค่ะแบบแรกนะคะจะเป็นการสอนสดนะคะเป็นคอร์ส GED ที่รับรองผลค่ะสอนสดโดยครูพี่เปิ้ลผู้ก่อตั้งจุฬาจิตเตอร์ของเรานั่นเองค่ะหรือใครไม่สะดวกนะคะก็สามารถที่จะเรียนสดออนไลน์ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือว่าแบบที่2นะคะใครที่ตารางเวลาไม่ค่อยสะดวกสามารถที่จะเรียนแบบคอส p r i v a t e ได้เลยค่ะก็สามารถที่จะนัดวันเวลากับติวเตอร์ตามที่เราสะดวกได้เลยค่ะแล้วก็แบบที่3ค่ะจะเป็นคอสออนไลน์แบบวิดีโอนะคะอันนี้เนี่ยพอสมัครปุ๊บก,ก็เริ่มเรียนได้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะพักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันนะคะเซิร์ชได้ที่แอปเขียวนะคะ a d s i ล j ติว t ตอร r ค่ะ